ประชารัฐพัฒนาชาติวันนี้พาคุณผู้ฟังไปติดตามเรื่องราวของกระเพราครับ เป็นกระเพราที่ต้องบอกว่าโอ้ยเป็นอีกหนึ่งชื่อที่พอประกาศขึ้นมานี่นะ หลายคนบอกว่าโอ้ยขายได้ยังไงราคานี้ เขาเป็นกระเพราถาดครับ เป็นกระเพราถาดที่ราคาตั้งต้น สามสิบเก้า บาทแล้วมี ไข่ดาวให้ครับ เป็น สามสิบเก้า บาทที่แถมฟรีไข่ดาวนะครับ นี่เป็นทีเด็ดเลยนะครับ ในภาวะที่สถานการณ์วันนี้เนี่ย ต้องยอมรับจริงๆครับ ข้าวของสินค้าต้นทุนวัตถุดิบต่างๆทะยานขึ้นไม่มีลงเลยนะครับ ขึ้นอย่างเดียวเลย ยกเว้นอย่างเดียวที่ลงก็คือค่าแรงเราเนี่ยแหละครับ รายได้เราเนี่ยนะครับ ลงตลอดเลย แต่ว่าร้านนี้ เขาใช้ชื่อร้านว่าฟาดกระเพรานะครับ ไม่แพงครับ ตั้งต้นที่ สามสิบเก้า บาท แล้วไม่ใช่แค่กระเพราอย่างเดียวเป็นกระเพราถาดด้วย แล้วมีแถมฟรีไข่ดาวด้วย เขาทำได้อย่างไรทำอะไรสูตรเขาเป็นอย่างไร แล้วอยู่ได้อย่างไรนะครับ ต้องสนทนาพูดคุยกับท่านนี้ครับ เจ้าของร้านฟาดกะเพราครับ คุณนันทพัฒน์ราชเจริญหรือว่าคุณจอยอยู่ในสายกับเราครับ สวัสดีครับคุณจอยครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจอยผมเกริ่นคุณผู้ฟังไปคือดูข้อมูลแล้วโอ้ตกใจเนอะในภาวะข้าวยากหมากแพงวันนี้ ราคากระเพราถาด สามสิบเก้า บาทขั้นต้นแถมฟรีไข่ดาวด้วยทำได้ยังไงอันนี้หลายคนแบบพอฟังปุ๊บโอ้ตกใจกัน ต้องถามที่มาที่ไปก่อนคุณจอย เริ่มต้นไปยังไงมายังไงถึงคิดมาทำเรื่องของกะเพราเนี่ยนะครับจนพัฒนามาเป็นกะเพราถาดอย่างที่ว่านะ
ค่ะ คือคือถ้าเราพูดถึงความเป็นคนไทยเนาะคนไทยไม่มีใครไม่รู้จักกะเพราและไม่มีใครไม่ชอบกินกะเพราถูกไหมคะ
อ่า เขาเรียกว่าอาหารสิ้นคิดนึกอะไรไม่ออกบอกว่ากะเพรามาก่อน
ใช่ค่ะทีนี้พอเรามาคิดว่าเอ้ใครๆก็กะเพรากะเพราก็น่าจะเป็น น่าจะเป็นส่วนหนึ่งของคนไทยไปแล้วค่ะทุกคนก็ต้องกินกะเพรารู้จักกะเพราแน่นอน
อ่าอ่าอ่า อ่า
เดิมทีเนี่ยเดิมทีเนี่ยจอยเปิดเป็น เดลิเวอรี่ เป็นครัวหลังบ้านก่อนค่ะ
อืม
คือคือเราเราเป็นนักข่าวเนาะจอยเป็นนักข่าวสายเกษตร
อ่า อ่าอ่า
ทำทำนักข่าวมาก็ยี่สิบกว่าปีค่ะมันมันเกิดจากช่วงโควิดที่เราเจอมาเนาะ
ครับ อืมอืมอืม
ของจอยที่เปิดร้านครัวหลังบ้านนี่ก็น่าจะเป็นซีซั่นสองอะค่ะก็เลย
อ๋อระลอกสองที่หนักๆเลย
มาเปิด ใช่ใช่ค่ะก็เลยก็เลยเอ๊ะ
อืม เอ๊ะเดี๋ยวคุณจอยแรกๆนี่คือคือเป็นเหมือนอาชีพเสริมหรือเปล่า
มันทำอะไรไม่ได้ เป็นอาชีพเสริมค่ะ
อ่า แล้วก็ทำที่กรุงเทพด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นอาชีพเสริมก็ทำหลังบ้าน ใช่ค่ะ
อ่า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 
ใช่ค่ะ
ครับ
ทีนี้ก็ก็แต่เราทำ เดลิเวอรี่ อย่างเดียวนะคะตอนนั้นอยู่ที่กรุงเทพค่ะทีนี้พอเราเราเรามา
อืมอืม ครับ
ย้ายย้ายมาทำงานที่จังหวัดระยองค่ะมาค่ะย้ายมาทำงานที่จังหวัดระยองคือเรามาเปิดร้านเป็นตัวแทนจำหน่ายสินค้า
อ๋อ ครับ
ของปุ๋ยพรชัยเกษตรนะคะ
อ๋อ
ค่ะเราก็เลยเออ
คือด้วยความที่โตมากับความเป็นสื่อมวลชนทำงานกันมามันก็ทำให้แบบอ่าได้หลายทางล่ะเนาะ
เกษตร อ่า อ่าค่ะก็เลยว่าเออเรา
แล้วเจอโควิด
เราเรามันโควิดมันก็ก็แย่อยู่แล้วเราอาชีพทางเดียวก็ก็ยังไงดีก็หาอาชีพเสริมก็คือเปิดอันนี้เพิ่มเป็นอาชีพเสริมไปอีกหนึ่งหนึ่งราย
อ่าใช่ใช่ ครับ อืม แต่กลายเป็นอาชีพเสริมกลับดีไปเลยโดยเฉพาะในช่วงโควิดนะเพราะว่ามันเป็น เดลิเวอรี่ใช่ไหมมันตอบโจทย์พอดีเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
แต่ตอนนี้คือเป็นฟาดกะเพราทานหน้าบ้านหน้าร้านได้เลยเพราะว่าตอนนี้คือทางทางทาง
อ่า
เขาเปิดให้ทานหน้าร้านได้แล้วเนาะก็เลยเปิดเป็นืร้าน
อ ม นี่คือลำดับที่มาที่ไปเนาะคุณจอยคือช่วงโควิดเราก็อาชีพเสริมทำกะเพราปรากฏว่า
สามารถนั่งทานได้ ใช่ค่ะ
work มากแล้วก็พอขยับมาเราเริ่มขยับมาทำงานไปอยู่ที่ระยองเนาะ
ค่ะ
พอไปอยู่ระยองปุ๊บไอสิ่งที่เราเคยทำในกรุงเทพเนี่ยเรื่องของกะเพราที่เป็น เดลิเวอรี่เป็นครัวหลังบ้านเนี่ยเอ้ยมันน่าจะตอบโจทย์เหมือนกันแต่ผมยังแปลกใจอยู่เหมือนกันนะพอไปอยู่ระยองแปลว่ามันต้องใช้
ค่ะ ค่ะ
เดลิเวอรี่เข้ามาช่วยด้วยเหมือนกันหรือเปล่ามันถึงทำให้แบบเป็นที่ฮือฮากันหรือว่าใช้ปากต่อปากวิธีการมันจะเปลี่ยนไปไหม
ปากต่อปากค่ะ ปากต่อปากค่ะคือแล้วก็สิ่งที่ได้คือ
อืม
คือเนี่ยค่ะลูกค้าบอกต่อกันแล้วก็
ครับ
ดีกว่า เดลิเวอรี่อีก
อืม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 
ค่ะเพราะว่าเพราะว่าคือหนึ่งการมานั่งทานที่ร้านรสชาติมันจะสดใหม่ถูกไหมคะ
ใช่ใช่ใช่
สองหน้าตาคือหน้าตามันตรงปกไงคะ
อ่า
ค่ะ
แล้วมันแล้วมันน่าตื่นเต้นคือคนมาทานโอ้ยมันกะเพราถาดขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็
คือ อ่า
ไข่ดาวให้ด้วยนะ
ค่ะจริงๆราคาเริ่มต้นที่สามสิบเก้าบาทก็ไม่ได้ถูกหรือไม่ได้แพงเกินไปคือพอดีอิ่ม
อ่า อ่าอ่า ครับ
สำหรับการทานอิ่มพอดีค่ะ
เว้ยเอาตรงไปตรงมานะคุณจอยถ้าในกรุงเทพนะสี่สิบบาทเราได้กะเพราหนึ่งหนึ่งหนึ่งจานเล็กๆพร้อมกับอาจจะหมูหรือไก่สักนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ถ้าจะเอาไข่ดาวด้วยต้องบวกสิบบาทแล้วอย่างน้อยต้องมีห้าสิบบาท
อ่าข้าวสารเข้าใจ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้คือมันเป็นราคาเราเรียกว่าเป็นราคามิตรภาพเนาะเพื่อ
อ่าอ่าอ่า
เพื่อที่จะทำความรู้จักกันแต่จริงๆในร้านเรามีหลายราคาค่ะสี่เก้าห้าเก้าหกเก้าก็จะมีมีเมนูให้เลือกหลากหลาย
ครับ อืม อืมแต่มันขยับเพิ่มขึ้นใช่ไหมคุณจอยคือสามสิบเก้านี่มันเหมาะสำหรับหนึ่งคนล่ะมีข้าวมีกะเพราอย่างที่ตัวเองสั่งมีไข่ดาวให้หนึ่งใบแต่ว่า
แต่ราคามิตรภาพ ใช่ค่ะ หนึ่งคน ใช่ ตามตามรูปเลยค่ะ
อ่า มามาสักสองก้อนเป็นสองคนมาสักสามก้อนเป็นสามคนอย่างนี้นะ
ค่ะ อ่าใช่ค่ะก็จะมีถูกสองก้อน
แต่ว่าทุกก้อนมีไข่ดาวเพิ่มให้ทุกก้อนนะ
ใช่แล้วใช่แล้ว มีไข่ดาวให้ถ้าสองก้อนก็ไข่ดาวสองใบสามก้อนก็ไข่ดาวสามใบใช่ค่ะ
เออ เนี่ยมันน่ารักตรงนี้แหละคือความหมายของการว่าแถมไข่ดาวนี่คือมันมาทุกก้อนที่เป็นก้อนข้าวจริงๆเออ
ค่ะ แต่ที่สำคัญของเราเนี่ยคือสูตรเราจะไม่เหมือนใครตรงที่ว่าหนึ่ง
ครับ อืมอืม
ไร้น้ำมันค่ะเราผัดกะเพราไม่ได้ใช้น้ำมันเลย
อืม
ค่ะเป็นนิสัยสุขภาพเนี่ย
เอ๊ะมันไม่ไหม้เหรอหมายถึงไหม้ไหม้เลยนะไม่ใช่ไม่ไหม้
ทุกคนจะชอบมาก ไม่ ไม่ไม่ ใช้เราใช้คือถ้าสมมติว่าเราผัดไปเนี่ยเกิดมันมันเราก็จะใช้น้ำ
อ่าฮะ
น้ำซุปอะค่ะเราจะมีน้ำซุปเลี้ยง
อ๋อ
เลี้ยงเพื่อไม่ให้เขาเราจะมีเคล็ดลับและวิธีการของเราในการผัด
ครับ อันนี้เป็นเทคนิคเลยล่ะเป็นเทคนิคเนาะเวลาผัดเนี่ยเออทำยังไงจะให้ไม่ไม่ให้มันติดกับกระทะจนไหม้มันต้องมีเลี้ยงอย่างไร
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ผัดอย่างไรเลี้ยงหมูอย่างไรให้เกาะน้ำไม่ไม่แห้งไม่แข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับแล้วทำไมต้องฟาดกะเพราอ่ะเออ
ฟาดกะเพราน่าจะเป็นศัพท์ศัพท์วัยรุ่นหน่อยไหมคะ
วัยรุ่นใช่ไหม
อ่าวัยรุ่นแบบว่าไอ้ฟาดกะเพรามันเหมือนกับเป็นคำตัวทำให้อยากกินหรือกินมันต้องหนักมันต้องจุกอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่า อายุเยอะๆอย่างผมนี่ผมนึกถึงเอาไม้ไปตีต้นกะเพราให้มันล้มๆไป
เราเคยเจอโคตรกะเพรา ดกกะเพรา
อ่าฮะ อ่าอ่า
อะไรกะเพราหลายอย่างแต่เอ๊ะลองฟาดกะเพราดูกลายเป็นคำ
เออฟาดนี่หมายถึงเอาให้เรียบเลย ทีนี้ต้องอย่างนี้ครับ
แต่จริงลูกค้าน่ารักค่ะลูกค้าน่ารักมาทานไม่เคยมีใครทานเหลือเลย
อื
ฟาดเรียบหมด
ม นี่มัน
ฟาดเรียบเลยค่ะ
มันเป็นเพราะว่าสูตรด้วยหรือเปล่าที่ต้องถามต่อคือนอกจากเรื่องของสูตรโบราณที่ไม่ใช้น้ำมันแล้วเนี่ยซึ่งมันเป็นเทคนิคพิเศษแล้วเนี่ยยังหมายถึงสูตรในการผัดหรือเอาเข้าจริงๆคือซอสต่างๆที่เราผสมรสชาติที่จะต้องให้มันอยู่มือเลยเนี่ยนะคงที่เลยเนี่ยแปลว่ามันต้องมีสูตรเฉพาะด้วยเหมือนกันหรือเปล่าคุณจอย
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะสูตรของจอยคือคือมันจะมีเป็นสโลแกนว่า
อืม
กะเพราฟาดกะเพราใครฟาดก็อร่อยค่ะ
อืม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 
คือใครๆก็สามารถผัดกะเพราได้อร่อยด้วยซอสจากฟาดกะเพรา
อืมคือเป็นเป็นสูตรเฉพาะเราละอันเนี้ย
ของเราใช้สูตรแค่ ใช่ใช่ค่ะมีแค่เนื้อสัตว์แล้วก็ซอสแล้วก็ใบกะเพราเท่านั้นเองง่ายมาก
อืม นี่ผมกำลังนึกถึงว่ามันสามารถต่อยอดในเชิงธุรกิจได้เลยนะคุณจอยคือทำเป็นซอสกะเพราอย่างที่สูตรของใครของมันเนี่ยแล้วก็เป็น packaging ซอสกะเพราที่ส่งถึงครัวเลยซื้อไปถึงบ้านไปทำเองก็ได้รสชาติเหมือนที่คุณจอยทำที่ร้าน มีโอกาสไหม
ค่ะตอนนี้ตอนนี้ต่อยอดด้วยการทำเป็นชายอะค่ะ
นานนานเห็นไหมเห็นไหม อ่า
ค่ะตอนนี้เรามีเป็นชายฟาดกะเพราถ้าใครสนใจก็สามารถที่จะสอบถามได้
ครับ
ราคาเริ่มต้นแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
อืม
จ่ายครั้งเดียวจบไม่มีเก็บเพิ่มค่ะ
สอนทั้งหมดว่าทำอย่างไรไม่ใช้น้ำมันยังไงเทคนิคแค่ไหนซอสจะต้องยังไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าอันนี้เดี๋ยวใครสนใจเดี๋ยวบอกรายละเอียดกันทีหลังอีกทีหนึ่งเนาะผมถามเรื่องอย่างนี้ครับกลับมาที่ต้นต้นทุนเลยเริ่มต้นคืออย่างที่บอกว่าสามสิบเก้าบาทหนึ่งจานพร้อมไข่ดาวในภาวะที่ทุกอย่างขึ้นหมดโดยเฉพาะหมูเนี่ยไปแซงหน้ามากเลยไม่รวมถึงน้ำมันน้ำมันไข่ไข่ไข่ก็ขึ้นแล้วนะไข่หกบาทเจ็ดบาทแล้วนะตอนนี้ทุกอย่างขึ้นหมดเลยวัตถุดิบขึ้นหมดเลย
ค่ะ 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 ค่ะ
สามสิบเก้าบาทวัตถุดิบที่เราต้องใช้ขึ้นหมดเลยมันมัน
ค่ะ
balance กันไหมมันสมดุลไหมมันยังพอมีกำไรจริงๆไหมหรือว่ามัน มันต้องยังไง
สามสิบเก้าบาทมีกำไรค่ะยืนยันว่ามีกำไรแต่ว่าคุณอย่ามาเอากำไรตรงสามสิบเก้าเลยค่ะ
อ่าอ่าอ่า
เราจะมันเป็นราคามิตรภาพไงคะสามสิบเก้าบาทกำไรไม่มากแต่ว่าเราได้
อ่า ครับ
เราได้มิตรภาพเราได้เพื่อนเราได้ เราได้ลูกค้าที่มากินสามสิบเก้าเอ้ยอันนี้ก็น่ากินนะสี่สิบเก้าห้าสิบเก้าก็น่ากินอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครกินลูกค้าจอยมาถึงร้านเนี่ยค่ะสามสิบเก้าบาทนี่น้อยมาก
อืมอืม อ่าฮะ อืม
แต่ว่ามันเป็นมันกินแล้วอิ่มนะคะไม่ใช่ว่าสามสิบเก้าแล้วได้นิดเดียวนะ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ฟังไม่เห็นภาพคือผมจะบอกว่าสามสิบเก้าบาทที่ว่าเนี่ยมันคือมาใส่ถาดมานะถาดถาดที่เราเป็นถาดสำหรับกับข้าวเนี่ย
ใช่ค่ะ หนึ่ง
<laughs> ข้าวก้อนใหญ่ๆ
ใช่ค่ะถาดหนึ่ง
แล้วเนี่ยเอาอ่ะผมจากอย่างภาพที่ผมดูเนี่ยเป็นกระเพราปลาหมึกเนาะปลาหมึกเต็มเต็ม <laughs> แล้วมีไข่ดาวด้วย
คือกะเพรากะเพราสามสิบเก้าเนี่ยมันจะเป็นหมูไก่
อ่า
อ่าหมูไก่ถ้าจะเป็นมีแบบเหมือนกับเราใส่พริก
เป็นทะเลทะเล
หรืออะไรเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นไปตามแล้วแต่คุณจะเลือกว่าจะ
อ่า อ่า
ใส่
ไอตัวที่ผมว่าเนี่ยคือจะขยับราคาขึ้นเพราะว่ามันเป็นกะเพรารวมรวมทะเลนะก็คือมีปลาหมึกมีกุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยอ่าแต่แค่จะบอกว่าปริมาณมันเยอะ
ค่ะ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะตามวัตถุดิบ
คือหนึ่ง
<laughs> อิ่มค่ะทานอิ่ม
หนึ่งก้อนเนี่ยไม่ใช่น้อยนะ
ทานอิ่มค่ะทานอิ่ม
อืมอืม
ทานอิ่มพอดีคือแบบไม่ได้แบบ คือลูกค้าทุกทุกทุกคนที่มาทานที่ร้านเนี่ยคือ กลับมาซ้ำอะค่ะ
ครับคือสำหรับผมเนี่ยนะคือถ้าไปทานเนี่ยถ้าเอาจนหมดนี่มันคืออิ่มแบบจุกๆเลยนะ
กลับมาซ้ำเพราะว่า <laughs> ค่ะ ค่ะมีโอกาสเรียนเชิญค่ะ
เดี๋ยวคงได้แวะกันนะครับทีนี้
ค่ะ
ลูกค้าที่ตอบรับเนี่ยนะครับแรกๆอาจจะหลายๆคนก็จะอ่าพอย้ายที่เนาะมีเปิดลงเปิดร้านมันก็ต้องรอการตลาดรอปากต่อปากก่อนแต่ละว่าแรกๆเนี่ยพอเปิดปุ๊บเนี่ยเสียงตอบรับแรกๆเป็นยังไงครับก่อนก่อนที่มันจะมาถึงการขยายผลเป็นปากต่อปากการใช้โซเชียลมีเดียเข้าไปดูแลวในในชื่อใน Facebook เนี่ยจะชื่อว่าฟาดกะเพราเหมือนกันนะอืม
ค่ะ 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 ก็ก็ถือว่าผลตอบรับ น่ารักมากๆลูกค้ามากินซ้ำอะค่ะหมายถึงว่า คือคือเราเปิดเปิดเดือนแรกเนี่ย
เก้า
ยอดขาย ห้าหมื่นขึ้นเลย
โอ้
เดือนแรกนะคะเราขายแค่เดือนแรกนะยอดขายห้าหมื่น
เออ เออ
คือ คือเราเฉลี่ยเฉลี่ย บางวันนี้คือตอนนี้คือเราเราทำแค่หน้าร้านเล็กๆของเราแบบตามความ
ครับ
ความที่เราทำได้อะไรเงี้ยต่อไปเราจะขยายเป็นแฟรนไชส์เนี่ย
อืมอืม ครับ
คือสามารถที่จะลูกค้าที่สามารถอยู่ไกลๆก็ไม่ต้องมาวิ่งมาทานและใครอยู่ใกล้ตรงไหนก็ทานตรงนั้นได้เลย
อืม อืมอืม ครับ
สูตรเดียวกันใครทำก็อร่อย
อ่า อ่าและที่มากกว่านั้นนะคุณจอยผมดูจากข้อมูลคือคุณจอยไม่ได้ขายเฉพาะแค่หน้าร้านแต่ว่ามันหมายถึงการต่อยอดอย่างอื่นเช่นมีการประชุมรับทำเป็นเหมือนกับข้าวกล่อง
ค่ะใช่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 
อ่า อันนี้อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามารองรับธุรกิจในระยะยาว
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็มีก็มีสำนักงานการยางแห่งประเทศไทยของทางอำเภอแกลงเนี่ยค่ะที่ให้การให้เราไปทำให้ทานที่นู่นก็เราก็รับออเดอร์นี้เหมือนกันมี
อืม ครับ อืมอืม ครับ
มี ทาง วิทยาลัยเกษตรแกลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม ครับ
เรารับหมดค่ะตอนนี้รับทำข้าวกล่องรับ
อืม
ออกร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอันนี้คือติดต่อโดยตรงกันได้เลยไม่ต้องผ่านใครเลยล่ะ
ได้
อ่าใครสนใจอะไรตรงไหนติดต่อกันได้โดยตรงนะเดี๋ยวจะให้
ได้ค่ะ
Facebook ไว้ตอนหลังด้วยเหมือนกันนะครับแล้วอีกช่องทางหนึ่งคือ
ได้
Delivery ก็มีด้วยใช่ไหมคุณจอย
เดลิเวอรี่ตอนนี้คือ ที่ที่ที่พื้นที่ที่เราทำอยู่จะมีเดลิเวอรี่ของเอกชนที่เขาทำแล้วก็รับ
อ่า อ่า
มารับไปส่งลูกค้าเองในอนาคตเราจะทำเป็น
อ๋ อ
เป็นเหมือนที่อยู่ในกรุงเทพอะค่ะเดลิเวอรี่แบบ
อ่าอ่า
ไลน์แมน Grab
อ๋อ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 
foodpanda อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ
ก็คือไปอยู่ในในในแพ็กเกจเขาเลย
ใช
มันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะมันก็ต้องมีส่วน
่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ
เออ ก็
ตอนเนี้ยตอนนี้เรามองว่าตรงเนี้ย ลูกค้ารับได้ในในในมาตรฐานที่เราขายอยู่ตอนนี้เราก็ยังที่จะทำแบบนี้อยู่
ครับ อืม ครับ
พอถ้าเราต้องทำแบบนั้นลูกค้าก็ต้องรับได้ในความที่จะต้องไปบวกเพิ่มอีก
อ่าอ่า อืมแต่แต่แต่ว่าจนถึงวันนี้นะคุณจอยโควิดทำให้กลุ่มคนที่ใช้
ก็คือมี choice ให้เลือกหลายช่องทาง
Delivery เนี่ยเข้าใจมากขึ้นคือถ้าไปซื้อหน้าบ้านหน้าร้านหน้าหน้าร้านเลยเนี่ยเราก็จะได้ปริมาณที่อาจจะมากขึ้นราคาอาจจะถูกลงแต่ถ้าซื้อผ่าน
ค่ะ ค่ะ
Delivery มันก็ต้องรับสภาพหน่อยคือมันก็
ต้องต้องต้องเข้าใจค่ะ
อาจจะน้อยลงและราคาสูงขึ้นอีกนิดนึงอันนี้ต้องยอมรับกัน
ราคา เท่ากันค่ะ
อ่าอ่า
ปริมาณเท่ากันหมายหมายถึงว่าปริมาณเท่ากันแต่ราคาอาจจะต้องขยับขึ้นเพราะว่าเขาก็จะมี
อืมแต่แปลว่าเราก็ต้องแบกรับเยอะขึ้น
อ่าต้องต้องยอมรับได้
อ่า อ่า เนาะอันนี้ก็ต้องบอกกันตรงไปตรงมาครับ
ค่ะ
ทีนี้ต่อยอดแฟรนไชส์ถ้าสนใจเนี่ยสี่ห้าพันนี้ต้องถือว่าถูกมากๆสอนหมดทุกอย่าง
ค่ะ คือ
อ่าแล้วถ้าสนใจจริงๆยังไงดีครับติดต่ออย่างไรรวมรวมถึงไปทานด้วยนะ
ก็สามารถ สามารถตามที่เพจ ฟาดกะเพราค่ะมาฟาดกะเพรากับเราไหม
อ่า
ค่ะแล้วก็ช่องทางมือถือก็เบอร์ศูนย์หกสี่ แปดสองเก้าแปดสองสี่หนึ่งอันนี้เบอร์ตรงของจอยเลยค่ะ
อืมผมเข้ามาดูในเพจเนี่ยนะโชว์รูปน่ารักน่ารักเยอะเหมือนกันเนาะแล้วจริงๆมีไปออกร้านด้วยหรือเปล่าคุณคุณจอยคล้ายๆอย่างนั้นเลยนะ
มีค่ะก็มีรับ
อืม แล้วแล้วเราเราแบ่งเวลาทำไหวเหรอคุณจอยทำทำงานประจำด้วยเหมือนกันนะไอ้ตัวนี้ตัวเสริมกันแล้วตัวเสริมจะจะแซงหน้าแล้วนะ
ก็ ก็ ตอนนี้อันนี้อาชีพเสริมก็จะแซงหน้าอาชีพหลักตอนนี้คือจริงๆหลักก็คือเราเป็นตัวแทน จำหน่ายสินค้าของปุ๋ยอินทรีย์น้ำดำของพันใจเกษตร
อืม ครับ อืม ก็ก็ต้องบริหารจัดการเนาะ แบ่งแบ่งแต่ละส่วนให้ให้ลงตัวแต่อีกช่องทางหนึ่งที่ที่ที่ว่ากันคือเรื่องของแฟรนไชส์นอกจากทำแล้วสอนหมดละมีซอสด้วยมีบอกวิธงวิธีหมดแล้วอีกตัวหนึ่งที่น่าจะทำได้เหมือนกันก็คือตัวซอสที่อาจจะเป็นซอสสำเร็จเลยเนาะคุณจอยที่ต่อยอดทางธุรกิจได้เนาะ
อือฮึ ใช่ค่ะก็ขายกิโลค่ะขายใครสามารถมาสั่งซื้อได้เลย
อืม ครับตอนตอนนี้ก็มีแล้วด้วยเหมือนกันไหมคือถ้าสนใจซอสเนี่ยติดต่อได้เลยเหมือนกัน
มีแล้วค่ะ ได้เลยค่ะได้เลย
อ๋อที่ร้านตอนนี้กะเพราที่เป็น signature เลยคุณจอย อะไรที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุดคนเข้ามานี่ต้องอืม
ไข่เยี่ยวม้าขายดีมาก
โอ้ยพูดแล้วหิวเนาะ
กะเพราไข่เยี่ยวม้าจะเป็นเบอร์หนึ่งเลยค่ะจะขายดีแล้วก็
ครับ
ก็จะเป็นกะเพราเป็ด
อืมนี่ของโปรดเลยผม
ค่ะกะเพราเป็ดกะเพราเนื้อซึ่งคือแบบมันเป็นมันจะเป็นสูตรที่เขาเอ้ยกะเพราเนื้อแห้งๆค่ะ
ชวน อ๋อ
แห้งๆกินกับข้าวกับไข่ดาวแบบเยิ้มๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เจ้าโอ้ยหิวหิวหิว
คนจะชอบแบบนี้
อ่ะเอาเป็นว่าใครสนใจเข้าไปดูที่เพจฟาดกระเพรานะครับกับอีกช่องทางหนึ่งคือถ้าใครไปท่องเที่ยวแถวๆระยองเนาะจะอยู่ตรงบริเวณแยกเขาดินตำบลทุ่งควายกิน
ค่ะ แยกเขาดินค่ะ
ชื่อตำบลน่ารักด้วย
ค่ะค่ะ
อ่าที่อำเภอแกลงเนาะ
ค่ะ
ไม่ยากใช่ไหมคุณจอย
ไม่ยากค่ะใครมา คือปักปักหมุดมาที่แยกเขาดินก็ถึงแล้วค่ะเราอยู่ห่างแยกแค่ร้อยเมตร
อ่าแล้วร้านกว้างขวางมากนะครับเข้าไปสั่งทานได้นะอืมบรรยากาศดูดีนะครับแล้วก็สนใจซอสสั่งซอสสนใจเรื่องของแฟรนไชส์ก็ติดต่อพูดคุยกับคุณจอยได้เลยนะครับคุณจอยสุดท้ายฝากสักนิดนึงเป็นกำลังใจคือโควิดหลายๆคนเจอมาหนักๆแหละให้กำลังใจกันหน่อยสำหรับหลายๆคนบอกว่าเอ๊ะมันมันต้องเริ่มต้นที่ตัวเราเองแล้วจะเดินหน้าธุรกิจของตัวเราเองแล้วมันต้องมีอะไรอย่างไรบ้างครับมันถึงจะเดินหน้ากันได้แบบมั่นคงเต็มที่
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็จอยมองว่าตอนเนี้ยอะไรอะไรที่ทุกคนคือยังลังเลเนี่ยอย่าลังเลเลยค่ะ
อืม
คือเรามัวลังเลไม่ว่าจะรัฐบาลไม่ว่าจะเศรษฐกิจไม่ว่าจะโรคโรค
อืมอืม อย่ามัวไปโทษใคร
ร้ายอย่างที่เราเจอเราอย่ามัวแต่แบบรอหรือว่าโทษใครลังเลอยู่อะไรเงี้ย
อ่า อืม
อะไรที่ทำทำก่อนทำได้เลย
อืม
คืออย่างจอยเนี่ยจอย เมื่อก่อนจอยจะอยู่วงการสื่อมวลชนอย่างเงี้ยค่ะแล้วจอยจะไปจะ
ครับ
คือถ้าเรามัวรอมันทำอะไรไม่ได้อย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ใครจะช่วยเราเราไม่ต้องรอใครช่วยค่ะ
อ่า ช่วยตัวเราเองเริ่มต้นกันเลย
อะไรทำได้ ใช่ค่ะอะไรทำได้อะไรที่เกื้อกูลหรือหรือให้กันได้เนี่ยค่ะเราเราทำเถอะอย่างของจอยเนี่ยจอยมองว่าอาชีพเนี้ย
อืม อืม ครับ
ไม่ได้ยากที่ใครจะทำไม่ได้และก็ไม่ได้แพงจนเราจับต้องไม่ได้
อืมอืม ใช่ อืมน่ารักมากครับ
ค่ะ แล้วขายราคามิตรภาพน่ารัก เพื่อที่จะเราได้เพื่อนเพิ่มขึ้นได้มิตรภาพที่ดีได้ลูกค้าได้
อืม
มันต่อยอดได้หมดค่ะ
ใช่ครับใช่ครับและนี่เป็นแรงบันดาลใจที่ดีให้ใจบันดาลแรงให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับคุณจอยครับให้กำลังใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจอยครับคุณนันพัฒน์ราชเจริญครับเจ้าของร้านฟาดกระเพรานะครับเป็นกระเพราถาดที่ราคาไม่แรงแล้วก็อร่อยจริงๆนะครับคุณผู้ฟังถ้าสนใจอยากไปทานไปที่ได้ที่ระยองก็ได้หรืออยากได้ซอสอยากได้แฟรนไชส์อยากต่อยอดเรื่องของอาชีพเข้าไปที่เพจฟาดกระเพรานะครับมาฟาดกระเพรากับเราไหมเนี่ยนะครับเข้าไปในนั้นติดต่อพูดคุยในนั้นก็ได้นะครับนี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เอามาฝากคุณผู้ฟังในช่วงของประชารัฐพัฒนาชาติครับ
สภาความคิด